สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ วันนี้พี่คุณเขาไม่ค่อยสบายนี่วันนี้เรามา จัดทริปสายบุญครับนี่คุณเข้มพาไปมู่ครับ นี่ วันนี้เรามาที่ วัดประยงครับ ใช่ไหม วัดประยงกิติวนารามครับนี่ที่นี่เขามีขุดเหยียบทรัพย์แล้วก็ โบสถ์มหาอุดนะเราได้แล่ในเน็ตมาไล่รอบแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองไปแล่นะครับว่าแต่ละจุดมีอะไรมั่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราพาคุณเข้มมาไหว้พระครับ ครับสิ่งแรกเดี๋ยวเราต้องเข้าไป ในโบสถ์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้โบสถ์มหาอุดไป สวดมนต์ก่อน แล้วเดี๋ยวทางนู้นครับเดี๋ยวเขาบอกว่าทางนู้นจะเป็นอุโมงค์มหาอุดครับ นี่ เดี๋ยวเราไหว้ขึ้นไปไหว้พระก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้ข้างในอีกทีครับ ครับตอนนี้เรามาถึงที่หน้าโบสถ์แล้วครับ นี่ นี่ครับนี่ ในโบสถ์นี้จะเป็นองค์พระปฐมนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายให้แลกข้างในนะครับนี่ยันมหาอุดครับเต็มเลย ในนี้จะมียัน เต็มไปหมดเลยนะครับ เอ้ย ใครเนี่ย <laughs> มายืนอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่ นี่ครับมียันทั้งเพศเลยครับ อุ้ย นี่ครับองค์พระปฐมครับ ดีให้พี่คุณก็เดินสำรวจครับ เดินสำรวจอ่ะ เดินสำรวจอ่ะ เดี๋ยวมันมีอุโมงค์ด้วยเดี๋ยวเราไปเดินอุโมงค์อุโมงค์แบบนี้เลย เป็นอุโมงค์ยัน อันนี้ไปทำบุญก่อนนุ้ย
นี่แบบว่าข้างบน
เออของคุณวันไหน ของคุณผานอนเหรอ ของคุณผานอนไงเข้มที่คุณเคยพูดไง นี่ของข้ามผาหนักบอกครับ
ใช่แล้ว แม่ใช่แล้วแต่อันนี้อะไรเนี่ย แม่และอันนี้อะไร
อันนี้ใช้ตรงนู้นไงนุ้ยอันนี้เดี๋ยวไปถวายตรงนู้นถวายผาองค์ใหญ่ไง
ป้าก็ยังเป็นไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไงวันอังคารของฉัน
ไป ไปเดี๋ยวเราไหว้ผากันครับ ครับเดี๋ยวให้ คุณพี่เข้ม น้องข้ามเขาไหว้ผาก่อนนะครับนี่ เป็นไงมั่งเดินแล่แล้ว ฮะ
ไปดับเบ้
เออ
ไปดับ
อ่านออกเปล่าไอ้ภาษาอะไรอ่ะ เนี่ย มียันเต็มหมดเลยเนี่ยเป็นยันเขียนเป็นภาษา ซาค้อมไหม
ก็ไม่เป็นภาษาไทย
ฮะเป็นภาษาโบราณเนี่ยหรือภาษาค้อมภาษาที่อยู่ในยันนะด้วย
ไม่แล้วผมไหนข้าวว่าวัดนี้มี ไปช็อปด้วย
เหรอ มีด้วยเหรอใครบอก เนี่ยเป็นภาษานี่เป็นนี่
มีเสียงมีเห็นมีพระคนหนึ่งไง พัดเสียงไปบ่อย
เหรอ อ๋อ ครับ นี่ทีนี้เขาจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปอุโมงค์ชัยมงคลครับและเดี๋ยวเราไปไหว้พระ ปฏิหารย์ศรีอริยเมตไตรมาแล้วนะครับ ครับผม นี่
ไม่
คือระหว่างทางเดินที่เราจะไป อุโมงค์ ชัยมงคลครับนี่
พี่หรือเปล่า
ลมเลื่อนมาเลยครับ
ตกเป็นรถไง
นี่ตรงนี้น่าจะเป็นสวนครับ วันนี้พี่คุณผมเทมาเลยครับพวกชีเดชีโดเลยครับ ครับนี่ จากที่โบสถ์เดินมาทางนี้ก็ไม่ได้ไกลมานะครับก็พอเดินได้นี่ ตรงนี้มีพระแม่ธรณีนี่เรากำลัง จะเข้าอุโมงค์ครับนี่ ครับเขามีคาถาให้เขียนด้วยนะ ว่าเข้าอุโมงค์ชัยมงคลครับนี่ตั้งนะโมซ้ำจบเราเดิน อ้าวเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเดินเข้าอุโมงค์กันครับ อะไรคุณ <laughs> เป็นอะไรหน่อย อ้าวไปครับ นี่ ตรงนี้มีนี่พญานาคกับลูกแก้วครับนี่อยู่ข้างนอกครับ
มีผีเสื้อ
นี่ เราเดินไปเรื่อยๆครับ นี่มียันไล่แบบเลยนี่ ตกใจอะไร นี่ลูกหล่อห้าครับนี่องค์หล่อห้าครับ นี่ เอ้ยอะไรหน่อย <laughs> หมดแล้ว นี่ หลังจากออกโบสถ์มหาอุดมาก็มาเจอหลวงพ่อทวดครับโหสวยจังเลยดูดิ นี่ตรงนู้นพระนักปกครับนี่ องค์ใหญ่เลยครับ ทำอะไร ทำอะไร เอาไปไหน เอาไป ข้ามมาไปไหน อ้าวดอกไม้รุดอะครับ ไปคุ้นก็ได้ ไม่แหลกไม่แหลก ของใครของมัน ไป
ไปตรงไหนอ่ะ
นี่ นี่ครับนี่ ตอนนี้เรากำลังจะมาไหว้ คุด มหาเทพพุทธาครับ ราชาบดีครับ ใหญ่อยู่ครับ เนี่ยตังบนโต๊ะหน่อยไหว้แล้วก็ตังบนโต๊ะ เรียบร้อยไหม ไม่เรียบ ใส่อะ ก็นุยมันแกนไงนุยไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยอะเข้ม เอาไงครับ หนูเข้มฉลาดว่าหนูไปยืนลบกำแพงนุยมายืนลบหอ เดี๋ยวพอไหว้มั่งนะครับเรียบร้อยแล้วครับทริปมาที่วัด ประยงกิติวนารามครับ โอเคครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ พี่คุณกับน้องเข้มก็ขึ้นรถแล้ว จบแค่นี้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ